กระบองเพชรหรือแคคตัสเป็นไม้ทะเลทรายที่ปลูกง่าย ดูแลรักษาไม่ยาก อีกทั้งยังได้รับความนิยมในกลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูง การขยายพันธุ์กระบองเพชรอีกวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาก นั่นก็คือการต่อต้นพันธุ์ หรือการตัดต่อต้นกระบองเพชรที่จะให้ผลเร็วกว่าการเพาะเมล็ดถึง 5 เท่า หลักการสำคัญของการต่อต้นกระบองเพชรต้องทำให้แผลเรียบ ดังนั้นมีดที่ใช้ต้องมีความคมมาก เริ่มต้นต้องเตรียมต้นตอ เฉือนหัวและด้านข้างออกให้เรียบสนิท จากนั้นดึงหัวพันธุ์ที่ต้องการต่อออกจากต้นแม่ และเฉือนให้มีบาดแผล แล้วรีบนำมาวางบนต้นพันธุ์ จากนั้นตรึงไว้ด้วยด้ายขาวเล็กๆ โดยพันไว้รอบๆอย่างนี้ค่ะ จากนั้นนำไปเก็บไว้ในตู้ที่มีผ้าคลุมทั้ง 4 ด้านเป็นเวลา 7 วัน เพื่อให้ปลอดเชื้อ และแผลจะติดสนิทเร็วขึ้น และนี่ก็เป็นต้นกระบองเพชรที่ได้รับการต่อเรียบร้อยแล้ววางเรียงในตู้ คุณวีรวุฒิมุตโตเพลงเจ้าของสวนกระบองเพชรที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีมีคำแนะนำสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นปลูกกระบองเพชรในเชิงการค้าลองไปฟังค่ะ
ต้องมาคุยกับคนที่เขารู้ก่อนเรายอมเสียเวลาเพราะผมเองก็เนี่ยเพิ่งสอนคนไปว่าไม่กี่วันเนี่ยก็คนหนึ่งมาจากสงขลา นี่เด็กก็มาอีกเนี่ย2 คน ก็มาคุย ต้องถามผู้รู้ก่อน อย่าไปงมผิดงมถูกเสียเวลาเปล่ายอมมาถามผู้รู้หน่อยหนึ่งไกลกันไหนก็ไปผมเองก็เดินทางรอบประเทศ1 ปีอ่ะไอเนี่ย เพื่อที่จะรู้อ่ะ1 ปีเต็มๆเลยไปทุกที่
ใครที่สนใจอาจจะเริ่มต้นศึกษาหาความรู้จากหนังสือหรือค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก่อนก็ได้นะคะ ถ้ามุ่งมั่นตั้งใจจริงก็อาจจะได้เป็นเศรษฐีแคคตัสคนต่อไปค่ะ ภัทรวัฒน์ อ่วมเมืองถ่ายภาพ สวรักษ์สวัสดิ์กว้านข่าวมติชนทีวีรายงาน